สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้ผมจะแนะนำชุดใหม่ชุด Blackstone ชุด Blackstone ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เป็นชุดที่เข้ามาในเซิร์ฟ Winter ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟอื่นมีใช้หรือเปล่านะครับแต่เซิร์ฟ Winter มีใช้ ความสามารถมัน ค่อนข้างวุ่นวายและซับซ้อน นอกจากนี้ตัวมันยังมีด้วยกันถึง 3 เวอร์ชัน นะครับ เวอร์ชันแรก เอาเป็นตามบูปรินแล้วกัน เวอร์ชันแรกจะเป็นเวอร์ชันสมดุล ป้องกัน Cold และ Heat Resist อย่างละครึ่งครึ่งบวก 2.5 เวอร์ชันที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ เวอร์ชัน Heat Resist ก็คือ ป้องกันความร้อนดี เวอร์ชันต่อมา ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ครับนี่ เวอร์ชัน Cold Resist สีแตกต่างกัน ถ้ากึ่งกึ่งสีจะขาวนะถ้า Cold Resist จะเป็นสีออกฟ้า ถ้าเป็น Heat Resist จะเป็น ออกแดงสีแดงนะ ความสามารถไม่เหมือนกัน ทีนี้ ผมก็นั่งดูจนโอเคเข้าใจกับเกี่ยวกับตัวมันละเดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆแล้วก็จะอธิบายยาวๆนะครับใครต้องการเวอร์ชันไหนก็ไม่ว่ากัน ต่อไปนี้ผมจะพูดถึงเวอร์ชันสั้นๆสำหรับท่านที่ต้องการเวอร์ชันสั้นๆ ฟังปุ๊บก็จบได้เลยนำไปใช้นะผมจะอธิบายเกี่ยวกับมันสั้นๆดังนี้ เวอร์ชันนี้เวอร์ชันสมดุลนะเวอร์ชันสมดุล อย่างที่ 1กันร้อนกันหนาวอย่างละ 2.5 องศานะครับอย่างที่ 2 เมื่อทำ damage ธาตุตัวข้อ 2 นะเมื่อทำ damage ธาตุ จะได้ Element Damage นะครับ 2% ทุกๆ 0.5 วินาที มันจะ trigger ตัวนี้ในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า warm sensation เมื่อทำ element damage จะได้สถานะ warm sensation แล้วก็ trigger นะครับ trigger element damage เข้าไป 2% แล้วก็ trigger ทุกๆ 0.5 พูดง่ายๆคือถ้าทำ element damage ต่อเนื่องไปเนี่ย เราจะได้ element damage อยู่ที่ 10% นะครับอยู่ที่ 10% จบแค่นี้สำหรับข้อ 2 นั่นคือเรายัด element damage ไปเรื่อยๆนะได้ element damage เพิ่มขึ้น 10% พอเข้าข้อ 3 ข้อ 3 จะบอกว่า ถ้าอุณหภูมิที่เราดำรงชีวิตอยู่นะ อยู่ระหว่าง 10 ถึง 30 องศา จะได้สถานะพิเศษคือ warm status พอเกิด warm status ปั๊บ element damage จะเพิ่มขึ้นอีก 18% ข้อที่ 2 ได้มาแล้ว 10ข้อที่ 3 ได้มาอีก 18 รวมเป็น 28% มาดูข้อที่ 4 ต่อ ข้อที่ 4 เนี่ย ถ้าเราทำ warm sensation ได้ 5 stack ก็คือไอตัวที่ 2 เนี่ย ยับไปเรื่อย 5 stack ได้ 10% element damage มาแล้วเนี่ย ข้อที่ 4 มันจะบอกว่า ถ้ามี Warm Station 5 stack ปุ๊บ เราจะได้สถานะ Warm Status มาฟรีๆ โดยที่ไม่เกี่ยงเลยว่าจะอุณหภูมิเท่าไหร่ได้แน่ๆ ดังนั้นข้อ 4 เป็นการการันตีว่า ไม่ว่าเราจะดำรงชีวิตอยู่ในอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ตาม เราจะได้ buff ข้อ 3 อย่างแน่นอน ก็คือ 10 บวก 18 เป็น 28 แต่ทั้งนั้นทั้งนี้มีโบนัสให้ ถ้าเกิดบังเอิญเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นอุณหภูมิ 10 ถึง 30 องศาเนี่ย มันก็จะให้ Element Damage เราอยู่ที่ 7%เพิ่มขึ้น รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเลยเป็น 10 บวก 18 บวก 7 นะครับ เป็น 35% 35% นี่คือสูงสุดที่เซตนี้จะทำได้เต็มที่แล้ว ถ้าไม่นับอุณหภูมิเลยได้ 28 ถ้าดำรงชีวิตอยู่ในอุณหภูมิ 10 ถึง 30 ได้ 35 นี่คือจบสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เข้าใจง่าย อธิบายสั้นหรือยาวก็จะประมาณนี้จบเลยแต่ว่าแนวคิดแบบนี้ให้เอามาใช้กับชุดแดงกับชุดฟ้าได้ มาดูตัวนี้ต่อชุด Heat Resist ชุด Heat Resist ข้อ 1 Heat Resist 5 นะครับ แล้วอันนี้ผมจะสรุปสั้นๆให้ฟังเลยแล้วกันนะ ชุดกันร้อนชุดแดงเนี่ย ถ้าอุณหภูมิยิ่งสูงยิ่งแรง โดยที่นะ ถ้าอุณหภูมิ 10 องศา จะได้ buff Element Damage 10%ถ้าอุณหภูมิ 20 จะได้ 35%ถ้า 30 ได้ 40 40 ได้ 45 50 ได้ 50 60 ได้ 55 70 ได้ 60 80 ได้ 65 แล้วก็ถ้าอุณหภูมิ 90 องศา จะได้ 70% Element Damage ก็คือมันใช้งานค่อนข้างยาก แต่มัน buff ให้โหดมาก ต่อไปจะเป็นตัวนี้ชุดกันความเย็น ชุดกันหนาวเนี่ย อุณหภูมิยิ่งต่ำยิ่งแรง สรุปให้ก็คือ Element Damage ถ้าสู้ที่อุณหภูมิ 30 องศา คือสูงสุดละ สูงสุดที่สู้ละ 30 องศา จะได้ขึ้นไปเลย จะได้ buff แค่ 10% แล้วจบแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสู้ที่อุณหภูมิ 20 องศา จะได้รวมแล้ว buff Element Damage 35%ถ้า 10 องศาได้ 40 0 องศาได้ 45 ลบ 10 ได้ 50 ลบ 20 ได้ 55 ลบ 30 ได้ 60 ลบ 40 ได้ 65 และลบ 50 ได้ 70 คือเต็มที่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นชุดกันหนาวนะครับ โอกาสลบ 50 มี เวลาไปสู้บอส World มันจะมีweather พิเศษ มันจะมีสถานะไอ้พวกแบบอุณหภูมิหนาวพิเศษ มันจะลบได้ถึง 50 องศานะครับ ก็จะได้ buff max ที่ 70 เต็มที่ละ buff โหดมาก นี่คือเวอร์ชันสั้นจบแล้วครับ ใครต้องการทราบแค่แรงแค่ไหนอุณหภูมิเท่าไหร่ ก็คือ ปิดคลิปได้เลย แต่สำหรับคนที่ต้องการทำความเข้าใจ ผมจะอธิบายคุยต่อเกี่ยวกับ ตัวนี้นะครับ จะคุยต่อลึกๆเลยแล้วกัน มาทำความเข้าใจกันนะ ข้อ 2 เนี่ย ข้อ 2 นะสำหรับชุดสายความร้อนนะครับ มันเขียนว่า ถ้าทำ damage ธาตุ จะได้ buff 1 stack เรียกว่า warm sensation เหมือนกับไอของ ชุดสีขาว ชุดก้ำกึ่งอะชุดครึ่งครึ่งชุดสมดุล เรียกว่า warm sensation warm sensation เนี่ยสุดที่5 stack แล้ว element damage จะสุดที่ 10%ดังนั้นข้อ 2 เนี่ย ถ้าเราทำ damage element ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นชุดหนาวชุดสมดุลหรือว่าชุดร้อน ให้ตีไว้เลยว่าจากข้อ 2 เนี่ย เราจะได้แน่ๆ 10% 10%ตลอดเวลาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อุณหภูมิยังไงก็ช่างได้ 10 ทบไว้ในใจ buff ที่ 2 ได้ 10 แน่ๆ buff ที่ 3 กับ 4 จะวุ่นวายหน่อย หัวข้อที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าอุณหภูมิสูงเกิน 30 องศา เราจะได้รับ buff Passion Status Element Damage เพิ่มอีก 10 ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่การกระทำมันเป็นอุณหภูมิที่เราอาศัยอยู่ ก็คือถ้าเกิน 30 ได้เลย 30 ไม่ได้นะ ต้องเกิน 30 เกิน 30ปั๊บจะได้เลย Element Damage บวก 10%ฟรีๆ แต่ทีนี้เสริมให้อีก ทุกๆ 1องศาที่เพิ่มขึ้นถัดจาก 30 ไปเนี่ย จะให้ Element Damage อีก 0.5%แต่ว่าอีตรงนี้เนี่ย max สุดอยู่ที่ 20%ก็หมายความว่า ถ้าอุณหภูมิจาก 30 กลายเป็น 31 องศาปุ๊บ ได้ Element Damage 10%แล้วได้ Element Damage โบนัสอีก 0.5 กลายเป็น 10.5% นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ตรงเนี้ยเราต้องจำไว้ เพราะมันจะไปใช้ที่ข้อ 4 อีก ข้อ 4 ผสานกับข้อ 2 ถ้ามี Warm Sensation เต็ม stack ก็คือ 5 stack เลย นะครับ มันจะให้ Passion Status คูณ2โบนัสของ Passion Status จะคูณ 2 ย้อนกลับไปที่ข้อ 3 Passion Status มันคือ Element Damage บวก 10%ใช่ไหม คราวนี้มันจะคูณให้ 2 เท่า ก็คือ Element Damage ตรงนี้จะกลายเป็น 20%นะครับเท่านั้นไม่พอ ด้วยสถานะ Warm Sensation เนี่ย จะทำให้อุณหภูมิของเรา แค่อุณหภูมิของเราคนเดียว จะเพิ่มขึ้นทันที 20 องศา ก็คือ อุณหภูมิเท่าไหร่ก็ช่างอ่ะ ฉันจะเพิ่มอีก 20 ถ้าสมมุติว่าเราสู้อยู่ที่อุณหภูมิ 30 อุณหภูมิจะกลายเป็น 50 องศาเลยปึ๊บ พออุณหภูมิกลายเป็น 50 องศาปุ๊บ แน่นอนเราก็จะได้ไอ้ additional ของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นจากข้อ 3 ที่มันเพิ่มขึ้น 0.5 element damage ทุกๆ 1 องศาเนี่ยใช่ไหม แล้ว ไอ้ข้อ 3 เนี่ย โบนัสตรงเนี้ยมันสุดที่ 20%แต่พอได้ข้อ 4 ไปเนี่ย ด้านล่างเลย cap increase to 40% จาก maximum 20%กลายเป็น maximum 40% สรุปข้อ 4 ได้อะไรบ้าง 1. อุณหภูมิเพิ่มขึ้น 20 องศา 2. Passion Status เบิ้ล 2 เท่า 3. Cap ของอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ที่เคยให้ Maximum Element Damage 20 จะกลายเป็น 40% ตรงนี้แหละที่จะทำให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆ เวลามันร้อน ผมก็เลยเอาไปโอเค เอาไปนั่งคำนวณให้เรียบร้อยละ ก็มาฟังใหม่อีกรอบแล้วกัน ถ้าเราสู้กับศัตรูที่อุณหภูมิ 30 องศานะครับ แล้วเราก็ยิงตุ้ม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 จนได้ buff เต็มของWarm Sensation เราจะได้ buff Element Damage อยู่ที่ 40% ครับ แต่ว่าณขณะนั้นเนี่ย อุณหภูมิส่วนตัวเรา 50 องศานะ คือจะใช้เซตเนี่ยก็จริง แต่ที่ถ้าอยากจะแรงเราก็ต้องกันร้อนได้ดีด้วย ถ้าสู้ที่ 40 องศา ตอนติด buff อุณหภูมิจะกลายเป็น 60 แล้วได้ buff damage อยู่ที่ Element Damage อยู่ที่ 45% ถ้าสู้ที่ 50 อุณหภูมิตอนติด buff จะเป็น 70 ได้โบนัส Element Damage อยู่ที่ 50 ถ้าสู้ที่ 60 องศา 60 องศา อุณหภูมิขณะติด buff จะเป็น 80 buff จะได้ที่ 55% ถ้า 70 อุณหภูมิตอนติด buff จะเป็น 90 อุณหภูมิติด buff 90 เนี่ย บางคนไฟลุกนะ ต้องระวังด้วย บางคนจะเป็น heat stroke มันจะตายเอา แล้วก็สูงสุดที่ 90 ครับ สู้ที่อุณหภูมิ 90 องศา ตอนติด buff อุณหภูมิส่วนตัวเราจะกลายเป็น 110 องศา น้ำเดือดนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวผมเองจะตายหรือเปล่า จะรับได้หรือเปล่า แต่ว่าอุณหภูมิ 90 องศาเนี่ยยังไม่เคยเจอ สูงสุดเจอที่ 85 แล้วก็ตายมาแล้วข้างๆเตาหลอม ตอนนี้ก็ไม่กล้าไปอีกกลัวตาย เพราะว่ามันเก็บศพตัวเองไม่ได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าเบ็ดเสร็จชุดความร้อนเนี่ยเต็มที่เลยถ้าสู้ที่อุณหภูมิ 90 องศา อุณหภูมิส่วนตัวเป็น 110 buff อยู่ที่ 70% max ต่อไปจะเป็นตัวนี้ Blackstone สายโคนะครับ buff ที่ 1 กันหนาว Cold Resist 5% buff ที่ 2 3 4 เหมือนกันกับข้างต้นของไฟ แต่ตรงข้ามกัน แต่ตรงข้ามกัน ถ้าจะให้พูดใหม่ก็คือ ถ้าหัวข้อที่ 2 ทำ Element Damage จะได้ buff ที่เรียกว่า Warm Sensation เหมือนกันนะครับ เป็น Element บวก 2% ต่อเนื่อง 2 วินาที Trigger 1 ครั้งทุกๆ 0.5 วิ เต็มที่คือ 5 stack ดังนั้นข้อ 2 ทดไว้ถ้าเราทำ Element Damage ตลอดเวลา ทดไว้เลย ว่าเราจะมี stack buff อยู่ที่ 10% Element Damage ทดไว้ก่อน ข้อ 3 ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 10 องศา ต่ำกว่านะ ดังนั้น 10 องศาไม่ได้ เราจะได้ buff พิเศษเรียกว่า cold status แต่ก่อน warm status นี่จะเป็น cold status cold status เนี่ยจะให้ element damage มาฟรีๆ 10% ตัวนี้ 10% ฟรีๆเลย แล้วสำหรับอุณหภูมิที่ลดลงทุกๆ 1 องศาจะได้ element damage เพิ่มขึ้น 0.5% สูงสุดอยู่ที่ไม่เกิน 20% ก็คือไม่เกิน 40 องศานะครับไม่เกิน 40 องศา มาข้อที่ 4 ถ้า warm sensation ตรงนี้ stack เต็ม 5 จะเพิ่มพิเศษให้ cold status เป็น 2 เท่า element damage ตรงนี้จะกลายเป็น 20 นอกจากนั้นแล้ว increase ตรงนี้ที่กลายที่ 20% เนี่ยจะกลายเป็น 40% cold status double จะกลายเป็น 40% ก็คือยิ่งหนาวยิ่งแรง ดังนั้นผลสรุปของตัวชุดกันหนาว ถ้าเราสู้ที่อุณหภูมิเมื่อกี้มันเริ่มที่ 30 ใช่ไหม เราก็เริ่มที่ 30 มั่ง ถ้าใส่ชุดนี้ชุดเย็นเนี่ย แล้วไปสู้ที่ความอุณหภูมิ 30 องศา จะได้ buff จากข้อ 2 เพียงอย่างเดียวที่ 10% แล้วจบแค่นั้น ต่อให้อุณหภูมิจะสูงกว่านี้ เท่าไหร่ก็ตาม เราก็จะได้ element damage 10% แล้วก็จบ แต่ถ้าสู้ที่ 20 องศา จะได้จากข้อ 2 มา 10% และได้จากข้อ 3 และ 4 มาเป็นอีก 20% กับ 5% รวมกันเป็น 35 ถ้าสู้ 20 องศาจะได้ 35% ครับ buff ถ้าสู้ที่ 10 องศาจะได้ 40 แต่ว่าแน่นอนอุณหภูมิตอนติด buff เนี่ยมันจะเย็นลง 20 องศานะครับถ้าดังนั้นถ้าสู้ที่ 10 องศาเนี่ยอุณหภูมิติด buff มันคือลบ 10 องศา แต่จะได้ buff damage อยู่ที่ 20 element เอ้ย40 element damage ถ้าสู้ที่ 0 องศา จะได้ buff 45% element damage แต่อุณหภูมิขณะติด buff จะลบ 20 องศา ไต่ไปเรื่อยๆ สุดที่สูงสุด อุณหภูมิภายนอกลบ 50 องศา อุณหภูมิขณะติด buff ลบ 70 องศา จะได้ buff element damage อยู่ที่ 70%คือ max นะครับ ก็จะเป็นของสายความเย็นไป มันไม่มีอะไร test ได้เพราะ buff มันเยอะมากๆนะครับ แต่เอาเป็นว่าเห็นไหมว่าตอนนี้อุณหภูมิมัน 40 องศา ผมใส่ชุดความร้อนอยู่ มาดูกัน ผมใส่ชุดความร้อนอยู่ แสดงว่าผมจะต้องได้ warm sensation 10% นี่เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ผมต้องได้ warm passion warm passion status passion status ตัวนี้ อีกทีหนึ่ง ข้อ 2 passion status ได้ passion status ดูอีกที กด I นี่ แล้วก็กด C ตัวนี้มันจะไม่เขียนนะครับ มันจะไม่เขียน passion status มันจะเขียนว่า passion amplifier under passion amplifier get extra element damage bonus ถ้าใครคิดว่า เฮ้ย จริงเปล่าวะ มันหรือว่ามันได้อยู่แล้ว ก็ง่ายๆครับ ผมแค่ ใส่นี้ นี่ ใส่ให้มันหลุดเซตไป 3 ชิ้นใช่ไหม ผมใส่ 4 ชิ้น ผมใส่ให้มันหลุดเซตไปเลย คราวนี้หลุดเซตละ ไหมครับ Passion Amplify มันหายไป นั่นแหละคือ buff ของมัน โอเค ทีนี้มาดู ของเก่า ของเก่าก็คือตัวนี้ ไอตัว buff ธาตุของเก่าที่เรามีเนี่ย ตัวนี้เนี่ยข้อ 2 เราจะได้ Element Damage มา 8% ข้อ 3 จะได้ 20 รวมกันเป็น 28 ข้อ 4 จะได้มาอีก 10 รวมกันเป็น 38 อันนี้คือ 38% ดูดี แต่ว่าดูไม่ดียังไง มันจะต้องทำ damage ครับ เราต้องทำ damage 1 hit 1 hit จะได้ stack 1 element damage ข้อ 3 เนี่ยสูงสุดคือ 20 hit 20 element damage เพิ่มข้อ 4 ไป stack เพิ่มขึ้นอีก 10 กลายเป็น 30 หมายความว่าต้องยิง 30 hit 30 hit เลยนะ ถ้าเป็น magazine ของปืนเป็น Assault Rifle อะ สมมุติได้แค่ 40 แล้วกัน ได้แค่ 40 นัด ยิงเข้าเป้าหมดเนี่ย ก็ต้องยิงเข้าเป้าไป 3 ใน 4 ของ mag เลยนะ ถึงจะได้ buff เต็มที่ 38 แล้วพอเรา reload ปั๊บ stack จะหายไปครึ่งนึง ไอ้8%เนี่ยยังอยู่ 30 หายไปครึ่งนึงเหลือ 15 15บวก8เป็น 23เอ้ยเป็นใช่15บวก8 23อ่ะใช่ เป็น 23 23 แล้วก็ต้องไต่ระดับขึ้นไปให้ถึง 38 ใหม่อีก 15 นัด ก็ต้องยิงอีกครึ่ง mag อีกต้องครึ่ง mag กว่าเอ้ยอีกเกือบครึ่ง mag ทำให้ damage ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าทีนะครับตรงนี้มันก็น่ารำคาญนะ แต่ว่ามันได้ 38 แต่ถ้าเกิดเรามาตรงนี้มันจะได้ที่ไอชุดขาวเนี่ยที่คุยกันไว้ตอนต้นเลยอะ มันจะได้ชัวร์ๆที่ 28 ชัวร์ๆที่ 28 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันได้ 28 แน่นอน ขอให้ทำ damage ตลอดเวลา ถ้าอุณหภูมิได้อีก 10 ถึง 30 จะได้อีก 7 เป็น ก็สะดวกอยู่ แต่ว่าส่วนชุดแดงชุดฟ้านั่นคือไอชุดความร้อนความเย็นนั่นคือ แรงระเบิดระเบ้อไปเลย ตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้ชั่งใจว่า จะทำ2ชุดไหม ก็ต้องทำ2ชุดทำแดงชุดหนึ่งทำฟ้าชุดหนึ่ง แล้วก็เพราะว่าอุณหภูมิคาบเกี่ยวอุณหภูมิคาบเกี่ยวที่มีประสิทธิภาพอ่ะไม่ว่าชุดแดงหรือชุดฟ้าเนี่ย ถ้า20องศา20องศาเท่ากันแดงกับฟ้าเก่งเท่ากัน แต่ถ้า20องศา แล้วมีโอกาสที่มันจะสูงขึ้น เราก็ใส่ชุดแดงซะถ้า20องศาแล้วมีโอกาสที่มันจะลง เราก็ใส่ชุดฟ้าซะถ้า30องศาเราก็ใส่ชุดแดง ถ้า10องศาถ้า10องศาเราก็ใส่ชุดฟ้าไป ผมก็ทำให้2ชุดเวลาผมอยู่โซนร้อนเนี่ยผมก็ชุดแดงตลอด เวลาผมเข้าไปโซนหิมะผมก็เปลี่ยนเป็นชุดฟ้าก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน แต่ถ้าใครที่ขี้เกียจเปลี่ยนอ่ะ ก็เป็นชุดสมดุลไปชุดสีขาวเพราะว่า ผมสังเกตว่าไซโลเนี่ยอากาศมันปกติ ไซโลอากาศมันอยู่ที่ประมาณ20องศาปกติมากเลย20 30ประมาณนั้น10 20 30ก็เลยถ้าใครเน้นลงไซโลแล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนชุดอ่ะก็เอาชุดตัวนี้ก็ได้นะครับชุดBlackstone แต่ว่าเป็น craft ด้วย Stardust Sword ก็เป็นชุดเป็นกลางไปชุดกันหนาวกึ่งๆนะ ส่วนเรื่องบุซับในแล้วแต่นะครับใครจะเอาไงก็ได้ ทฤษฎีล้วนๆนะครับแต่ก็น่าจะทำให้เข้าใจ มันได้มากขึ้น นะงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ